สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูออฟนะคะ กลับมาพบกับครูออฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป.1/2 ค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้มาในวิชาภาษาไทยนะคะ เปิดแบบฝึกเสริมทักษะการอ่านและเขียนภาษาไทยเล่มหนึ่งเล่มสีเขียวที่เราคุ้นตานี่แหละค่ะ เมื่อเด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดมาที่หน้า 76 ค่ะ หน้าตาหน้า 76 จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนเปิดมาแล้วจะพบกับพี่พึ่งคนเก่งนะบอกว่าช่วยกันหาคำที่อยู่ในภาพทุ่งนา แล้วนำคำมาเขียนให้มีความหมายตรงกับภาพ และอ่านพร้อมกันด้วยนี่สิ่งที่พี่พึ่งบอกนะคะทีนี้นักเรียนก็มาดูนะคะว่าคำที่อยู่ในภาพทุ่งนานะคะ มาอ่านกันก่อนเนาะนักเรียนอ่านกันกับครูก่อนเลยนะคะ คำนี้เลยค่ะ นักเรียนอ่านคำนี้กับคุณครูนะคะ กำไล ตานักเรียนค่ะ คำที่สองค่ะ ยาดำ ตานักเรียนค่ะ คำที่สามค่ะ ลำไย ตานักเรียนนะคะ คำที่สี่ค่ะ ตำรา คำที่ห้าค่ะ จำปี ตานักเรียนด้วยนะคะ คำต่อไปค่ะ ดำนา อ่านด้วยนะคะเด็กๆ คำต่อไปค่ะ กำยำ เด็กๆเวลาอ่านตามคุณครูอย่าลืมเอานิ้วชี้คำที่อ่านด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ปูดำ และคำสุดท้ายนะคะ ทำดี เก่งมากค่ะเด็กๆ สังเกตได้นะคะคำที่เราอ่านจะประสมด้วยสระอำทุกคำเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูภาพกันค่ะ ว่าแต่ละคำเนี่ยจะอ่านว่าอย่างไรนะคะ มาดูภาพแรกค่ะ นักเรียนว่าภาพแรกเนี่ยจะเป็นกำไล ยาดำ ตำรา ลำไย จำปี ดำนา กำยำ หรือปูดำ หรือทำดีดีคะ เอาละค่ะเด็กๆ อันนี้เป็นหนังสือเราเรียกว่าตำรานะคะนักเรียนหาคำว่าตำราเจอไหม ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำนี้นะคะคำว่าตำรา แล้วนักเรียนก็นำคำว่าตำรามาเขียนค่ะ ตออำตำ รออารา ตำรา เขียนไปด้วยออกเสียงไปด้วยนะคะเด็กๆ เอาละค่ะ ต่อไปนี้ภาพอันนี้ภาพอะไรคะเด็กๆคะ ภาพอะไรคะ กำไลอ่ะ เด็กๆกลับไปหาคำว่ากำไลซิว่ากำไลอยู่ตรงไหน เจอหรือยังคะ เจอหรือยังเอ่ยอ่ะเจอแล้วอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะกำไล เด็กๆเขียนคำว่ากำไลลงไปเลยค่ะ กอำกำ ลอไอไล กำไลนะคะ คำต่อไปค่ะ อันนี้ดอกอะไร ดอกไม้หรือเปล่า ดอกจำปี นักเรียนหาคำว่าจำปี อันนี้ครูจะไม่เขียนให้แล้วนะ ให้นักเรียนหาคำว่าจำปีนะคะ และอันสุดท้ายรูปปูดำนะคะ ปูดำมาให้นักเรียนหาคำว่าปูดำมา แล้วก็มาเขียนเติมนะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับหน้า 76 นะคะ ต่อไปค่ะ เปิดไป วันนี้เราทำ2หน้านะคะ ทำหน้า 77 ค่ะ อ้าว พี่นกคนนี้บอกว่าใครหาพยัญชนะมาเติมในช่องว่างให้ได้ความหมายนะคะ แล้วก็เสร็จก่อนเป็นคนเก่งจ้ะ นักเรียนหาคำมาใส่เลย เช่น ปลาเนี่ยตัวแรกอะไรนำ รำนำ คำนำ เนี่ยคำเนี่ยที่นักเรียนเอาพยัญชนะมาเติม พยัญชนะก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูก ถ้านักเรียนเอางองูมาใส่อะสมมุตินะ อย่างสมมุติว่านักเรียนจะเอางองูมาใส่ในอันนี้ นักเรียนจะเอามาใส่นะคะ เป็นงำนำ นักเรียนว่ามันมีความหมายไหม มันจะไม่มีความหมายนะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่จะนำมาใส่แล้วมีความหมายนะคะ ก็คือคำว่า คอควาย ก็จะอ่านได้ว่าคำนำนะคะ มาดูนี้น่าจะเป็น ลำไย จำอะไร จำคำ จำอะไรได้อีกนะคะ อันนี้คุณครูว่าจำคำน่าจะดีที่สุดนะคะ สี ดำ ทำ ใจ หรือจำใจก็ได้นะคะ ระบำ เป็นต้นนะ ดู ตำรา ตอนนี้น้องเด็กๆก็ทยอยส่งงานกันนะคะ หาอะไรคะ หา สำลี เรียนดู มาทำไมนะคะ มีกำไร นักเรียน อันนี้ครูช่วยเติมนะ แต่ว่างานของนักเรียนคืออะไรรู้ไหมคะ งานของนักเรียนก็คือ มาช่วยคุณครูอ่านค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านปลากันเนาะ โอ้ นี้ส่งงานกันเยอะเลยนะคะ อ่ะ นักเรียนมาเลยค่ะ ถ้าเติมคำเสร็จแล้วนักเรียนมาอ่านกับคุณครูออฟเลยนะคะ เริ่มไปทีละคำเลยค่ะ คำแรกนะคะ คำนำ ลำไย จำคำ สีดำ ทำใจ ระบำ ดูตำรา หาสำลี มาทำไม มีกำไร เอาละค่ะ พอเด็กๆฝึกอ่านกับคุณครูอ๊อฟแล้วนะคะ ให้นักเรียนอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง หรือถ้าจะอัดคลิปเอามาให้ครูอ๊อฟฟังด้วย จะดีใจมากๆเลยค่ะ หวังว่าเด็กๆจะฝึกอ่าน ฝึกเขียนคำเหล่านี้ และสุดท้ายแล้วให้นักเรียนระบายสีปลาเหล่านี้ให้สวยงาม รวมทั้งคนตกปลาด้วยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าใครจะระบายสีสวยที่สุดนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ลูกเจี๊ยบน้อยของครูออฟสู้ๆนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนทุกวัน อ่านเก่งแน่นอนค่ะ